นิยายเรื่อง หย่าหมดรัก ประพันธ์โดย มงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊คหรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทที่ 6 แต่งงานสายฟ้าแลบ ห้องแชทนางฟ้า ริง เทียนไขส่งข้อความ SOS ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ใครรังแก บอกฉันมา ฉันจะไปฆ่ามัน ยายปารมีใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะฟ้องแม่ ให้ไปจัดการมันให้ เพื่อนสาวแต่ละคนของเทียนไขต่างเดากันไปต่างๆนานา ทำให้เทียนไขต้องเบรกกับความหัวร้อนของเพื่อนแต่ละคน ไม่ใช่ยายปารมี แต่ว่าฉันกำลังจะแต่งงาน โอ้ my god นี่แกท้องใช่ไหม บุษบาและมัทนา รีบถามเพื่อนทันทีด้วยความอยากรู้ ไม่ใช่ แค่รวมตัวไปรับปากแต่งงาน โดยที่ไม่รู้ตัวนี่แหละ ใคร บุษบาและมัทนาต่างแย่งกันถาม ก็ไอพ่อเลี้ยงหน้าหม้อที่ชื่อตรินนั่นไง โห ว้าวเลยแก ลูกแบดบอย กร้าวใจมาก พี่ตรินนี่ไวไฟสุดๆ แต่งเลย ฉันสองคนจะเตรียมเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ แต่ดูเหมือนว่าห้องแชทนางฟ้าจะไม่ได้สนใจเธอเลย หลังจากนั้นก็มีแต่ทีมงานสีอะไร ใส่ชุดสีไหน เลือกแบบชุดเจ้าสาวยังไง และทุกคนดูจะตื่นเต้นกับการแต่งงานของเธอ ยกเว้นเจ้าสาวอย่างเทียนไข มัด ให้แม่แกเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายฉันได้ไหม ได้สิไม่มีปัญหา งานจัดที่บ้านฉันนะ พื้นที่กว้างขวาง รับแขกได้มาก แม่ฉันก็อยากเป็นผู้ใหญ่ให้นะ ไม่ให้แม่ฉันด้วยหรอ งั้นก็เป็นให้หมดเลยแล้วกัน เมื่อคุยกับแก๊งนางฟ้าจบ เธอก็คิดว่าจะบอกชุติพลดีหรือเปล่า หรือไม่บอกดี เรื่องนี้คิดไม่ตกจริงๆ คืนนั้นทั้งคืน เธอนอนแทบไม่หลับ ทั้งที่ง่วงจนตาจะปิด แต่ก็ไม่อาจจะทำให้เธอข่มตานอนได้ เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะเปลี่ยนสถานะ จากโสดเป็นสมรส แม้จะแค่ชั่วคราวก็ตาม แต่มันเร็วเกินไป วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ หญิงสาวขอลาป่วย เพราะต้องไปนัดเจอเขา และตกลงเรื่องการแต่งงาน เขามารับเธอหน้าหอพักของเจ้าหน้าที่เวลา 11 โมง หญิงสาวแต่งกายด้วยชุดสีฟ้าอ่อน ปักดอกไม้ลายดอกเดซี่เล็กๆ ชวนให้มองอย่างสบายตา เธอใช้ไม้คาดผมรูปดอกไม้น่ารัก ปล่อยผมยาวสยาย เดินลงมาที่รถโฟร์วีลคันสีดำดุดันแบบไม่เกรงใจใครของเขา และมันก็ขัดกับการแต่งตัวของเธอเหลือเกิน ความฝันที่อยากแต่งงานกับโอปป้าเกาหลีขยี้ใจ มีรถสปอร์ตคันหรูมารับหน้าหอพัก ได้สลายลงไปแล้ว ก็เพราะเขา วันนี้มาสวยแปลกๆตั้งใจยั่วให้ผมคิดถึงใช่ไหม พูดมาก รีบไปเถอะ ฉันมีเวลาน้อย หญิงสาวเบื่อจะต่อคำกับพ่อเลี้ยงหน้าหม้อ ที่หม้อทุกคนกระทั่งรู้อยู่แล้วว่า เธอคือคนที่แต่งงานด้วยหลอกๆ รอยยิ้มอย่างรู้สึกสนุก เคลือบใบหน้าตั้งแต่เมื่อวาน มียายคุณหมอปากหมาที่ไร่สายหมอกก็ดีเหมือนกัน คุณพ่อของเขาจะได้ไม่เหงา แต่แล้วเขาก็ต้องดึงสติกลับมา เมื่อรู้สึกว่ายังมีเทียนไขที่ไร่ มันจะให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ เพราะเขาเพียงอยากได้เธอแค่ชั่วคราว เพื่อมรดกเท่านั้น เขาไม่ควรรู้สึกดีกับเธอ เขาไม่เคยรักใคร นอกจากหนึ่งดาว รินพาเธอมานั่งในร้านอาหารทะเล เพื่อมานัดเรื่องวันแต่งงานของเรา ฉันจะแต่งงานที่บ้านมัทนา คุณแม่ของมัดจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายฉัน ไม่มีปัญหา ผมจัดการได้สบาย ข้อเสนอนี้ไม่เลว เพราะบ้านญาติของเขาจัดได้ง่ายดี แล้วก็ไม่ต้องหาสถานที่จัดงานให้วุ่นวาย คุณต้องลาออกไปอยู่ที่ไร่สายหมอกรู้แล้วใช่ไหม รู้แล้ว นี่คือสิ่งที่เธอคิดไม่ตก ผมจะให้เงินเดือนคุณใช้ ระหว่างที่แต่งงานกับผมด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หากอยากรักษาสัตว์ ผมจะให้คุณทำหน้าที่ตรวจดูสุขภาพของวัวนม แล้วก็ม้าในไร่สายหมอก คุณจะได้ไม่เหงา ตกลง หน้าที่ใหม่ที่เขาบอก ก็ดีใช้ได้ เธอจะได้ผ่อนคลาย ไม่ต้องเฝ้าบ้านเป็นหมาเหงาอยู่คนเดียว แต่คุณก็ต้องทำหน้าที่เมียนะ และแสดงต่อหน้าคนอื่นว่ารักเราหวานชื่นจนกว่าจะหย่ากัน ไม่มีปัญหา งั้นก็ตกลงตามนี้ อีก1 เดือนจะถึงงานแต่งงานของเรา ระหว่างนี้คุณก็ควรเคลียร์ตัวเอง แล้วก็กลับไปเตรียมตัวเสีย หญิงสาวถอนหายใจอย่างรู้สึกหนักอก ไม่รู้ว่าที่ตัดสินใจไปอย่างนี้จะดีหรือเปล่า แต่เธอก็ดันเลือกไปแล้ว หลังจากส่งเธอที่หอพักเจ้าหน้าที่ เขาก็ตรงกลับบ้านทันที เพื่อให้พ่อเตรียมสินสอดไปสู่ขอเทียนไขโดยเร็ว พ่อครับ ผมทำสำเร็จแล้วนะครับ การันนั่งกินข้าวเย็นอยู่ลำพัง แต่เมื่อได้ยินเสียงลูกชายที่ตะโกนมาจากหน้าบ้าน อย่างดีอกดีใจนั้น เขาก็ต้องวางช้อนลงคุยกับมันก่อน ทำอะไรมาสำเร็จล่ะ ก็ไปเอาลูกสะใภ้พ่อไง เอา การันขมวดคิ้วเป็นปม คิดดีไม่ได้เลย ที่ได้ฟังคำตอบจากไอ้ลูกชายตัวดี ฉันให้แกไปจีบ ไม่ใช่ให้ไปปั้ม โธ่ไม่ใช่ครับพ่อ ยายคุณหมอปากหมานั่นไม่ยอมง่ายๆหรอก แกนี่ว่าน้อง การันยกมืออยากจะทุบไอ้เจ้าลูกชายตัวแสบสักทีสองที เตรียมตัวไปสู่ขอได้เลยนะครับ เราก็ทำพินัยกรรม ยกมรดกให้กับลูกชายได้เลย เขาหัวเราะร่าอย่างอารมณ์ดี แล้วก็เดินขึ้นห้องไป การันมองท่าทีเจ้าเล่ห์ของมันก็นึกหนักใจ ไปทำอีท่าไหน น้องถึงได้ยอมง่ายนัก แต่ตัวเองรั่นวาจาไว้ ก็จำต้องทำอย่างที่บอก ก่อนถึงงานแต่งงาน2 อาทิตย์ ก็จัดพิธีหมั้นง่ายๆ คุณหญิงพุทธจีบกับคุณหญิงรำไพเป็นแม่งานจัดสถานที่ ทั้งจัดการเรื่องพิธีการต่างๆ ประดุจเทียนไขนั้นเป็นลูกสาวของตนอีกคน หนูเทียนของแม่สวยมากเลยค่ะ พุทธจีบเลือกชุดงานหมั้นเป็นชุดไทยประยุกต์สีขาว ส่วนกระโปรงเป็นผ้าไหมที่แพงที่สุด ลายดาวล้อมเดือนสีเทา ตัดกับเสื้อลูกไม้แขนยาวจากแบรนด์ดังอย่างลงตัว ช่างแต่งหน้าก็จองตัวน้องปัด ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าคิวทอง เหล่าเซเลบและดาราต่างต้องการตัว เทียนไขทำผมทรงมวยต่ำ คาดด้วยมาลัยดอกไม้สด มองอย่างไรก็สวยสง่า สมกับเป็นเสมือนลูกสาวคุณหญิงพุทธจีบอีกคน ขอบคุณนะคะคุณแม่ เทียนไขยกมือไหว้มารดาเพื่อนสนิท อย่างรู้สึกซาบซึ้งใจ หากไม่ได้บ้านของมัทนาและบุษบา เธอก็ไม่รู้ว่าจะผ่านคืนวันอันเลวร้ายนั้นมาได้อย่างไร คุณหญิงพุทธจีบน้ำตาคลอ ทั้งเอ็นดูและสงสาร ตีขึ้นมาในอก วันนี้เธอปล่อยข่าวไปแล้วว่า รินบวรรัตน์เจ้าของไร่และธุรกิจในเครือมูลค่ากว่าพันล้านกำลังจะแต่งงานกับเทียนไขปานดาวคาดว่าปารมีคงควงสามีมาอ้างสิทธิ์ เรื่องนี้เธอและการันคุยกันไว้แล้วสินสอดนั้นจะเก็บไว้ให้เทียนไขเพียงคนเดียวคนอื่นไม่มีสิทธิ์ รินมาในชุดสูทสีกรมกับเนคไทเข้าชุดกัน ใบหน้าที่เคยรกครึ้มไปด้วยหนวดเคราถูกโกนจนเกลี้ยงเกลาทิ้งม่านแบดบอยมาเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่หล่อไม่แพ้ใคร เขานั่งพับเพียบอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่รอคอยเทียนไขเข้ามาร่วมพิธี แต่ว่าเมื่อเจ้าสาวเดินออกมาจากห้องทำเอาคนที่มาร่วมงานตกตะลึงรวมทั้งเขาด้วยอีกคน ช่างภาพในงานและเหล่านักข่าวที่คุณอาพุทธจีบแจ้งให้มาทำข่าวรัวกันถ่ายรูปเจ้าสาวจนแสงแฟลชแยงตาเขาชักรู้สึกว่าเธอสวยเกินไป จนตัวเองรู้สึกหลงในรูปกายของเธอเสียแล้ว รอยยิ้มบางอย่างสดใส ทำให้เขาเหมือนต้องมนต์สะกดจนเมื่อเธอมานั่งอยู่ต่อหน้าของเขาจึงพลันได้สติ สวย เขากระซิบพร้อมกับส่งสายตาระริกไปให้เธอ ก็รู้ตัวอยู่ เธอกล่าวอย่างคนหลงตัวเองซ่อนยิ้มอย่างเอียงอายไว้ภายในเพื่อกลบเกลื่อนความตื่นเต้นของตัวเอง การันมองลูกสาวของอดีตคนรักน้ำตาซึมเขาไม่เคยลืมเธอเลยสักครั้งเทียนไขเหมือนถอดแบบแม่มาหมดเธอสวยหวานเหมือนกรองแก้วทุกกระเบียดนิ้ว จนเขาอดจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ การันเอามือเช็ดที่หัวตาไร้น้ำตาทิ้งเพราะวันนี้เป็นงานมงคลของลูกชายกับลูกสาวของอดีตคนรัก กรองแก้วผมทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้แล้วนะครับ เขากุมมือที่หัวใจแล้วก็คิดถึงเธอ เริ่มพิธีกันเลยดีกว่านะ พุทธจีเป็นคนเอ่ยขึ้น เมื่อพิธีมั่นเริ่มขึ้นเฒ่าแก่กล่าวคำสู่ขออย่างเป็นทางการแล้วก็ให้เจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาวทั้งยังเชียร์ให้จูบ จูบเลยจูบเลย ชายหนุ่มมองใบหน้าของหญิงสาวที่ตอนนี้ถอดสีไปแล้วแต่ยังแฝงไว้ด้วยความน่ารักจนเขาอดไม่ได้ที่จะยื่นหน้าเข้าไปจูบที่ริมฝีปากขบเม้มเบาๆอย่างรู้สึกหมั่นเคี้ยว เขาไม่ได้อยากจูบจริงๆแต่เพราะเสียงเชียร์เท่านั้น ไม่เห็นต้องจูบจริง เธอกระซิบกระซาบใบหน้าแดงซ่านยังเขินอาย ก็ต้องเล่นให้สมจริงสิดูนักข่าวมองอยู่นะ เขาอ้างนักข่าวหลังจากถอนริมฝีปากออกจากปากนุ่มที่เขานั้นบดขยี้เบาๆอย่างยั่วยวน เกินจริงเธอว่าเขา ไว้เข้าหอกันเถอะ เตรียมโดนตัดทิ้งได้เลย เธอไม่กลัวเขาเช่นกัน เมื่อถึงเวลาถ่ายรูปรวม เสียงที่ไม่อยากได้ยินก็ดังขึ้น แม่ ตายจริง ลูกเทียนจะแต่งงานทั้งทีไม่เห็นบอกพ่อกับน้าเลย เนี่ย ดูซิพ่อกับน้ามาไม่ทัน ใช่ นั่นคือเสียงของปารมีที่จีบปากจีบคอ เดินเข้ามาพร้อมกับสามี นักข่าวหันไปถ่ายรูปด้วยความงงงวย ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าสาวจะเป็นลูกเลี้ยงของปารมี เพราะไม่เคยเห็นพูดถึงในงานสังคมใดเลยสักนิด คงไม่จำเป็นมั้งคะ ปกติคุณก็ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูหนูเทียนอยู่แล้ว พุทธจีบหันไปพยักหน้ากับการันก่อนจะพูดออกไป ทางที่ใจอยากจะบอกว่า ไม่ได้ส่งเสียก็อย่าเสือกสงสัย อ๋อ งั้นเหรอคะ แต่ว่าคุณชุติพลก็เป็นพ่อของหนูเทียนนะคะ ปารมีรีบอ้างสิทธิ์เพราะเห็นมูลค่าสินสอดแล้วไม่ใช่น้อยเลย จะปล่อยให้คนอื่นมาชุบมือเปิบได้อย่างไร หนูเทียนอยู่คนเดียวตั้งแต่กรองแก้วเสียชีวิต ฉันคิดว่าหากไม่บอกคุณชุติพลก็ไม่คิดว่าจะสนใจ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พุทธจีบปกป้องเพื่อนลูกอย่างเต็มที่ อีกอย่างก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันแล้ว จะดองเป็นทองแผ่นเดียวกัน ใบหน้าของเทียนไขหม่นลง กระทั่งวันสำคัญของเธอ เขาก็คิดจะมาระรานนั้นหรอ ไม่คิดอยากให้เธอสงบสุขเลยหรือไง รินมองเห็นความอึดอัดในดวงตาของเธอที่หม่นเศร้าคู่นั้นทำให้หัวใจก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาทันที มืออบอุ่นของเขาเอื้อมมือไปกุมเพื่อเป็นกำลังใจให้เธอ และคิดว่าเขาควรต้องปกป้องว่าที่เจ้าสาวของตัวเอง ปารมีนกัดฟันกรอดเมื่อโดนพุทธจีบฉีกหน้า จนเธอต้องปล่อยไม้ตายสุดท้ายออกมา ไม่ใช่ว่ารีบแต่งเพราะท้องแล้วนะคะ คราวนี้เรียกเสียงฮือฮาให้กับเหล่านักข่าวและคนมาร่วมงาน การันไม่อยู่เฉยต่อไป เขาทนให้รังแกกรองแก้วมานานแล้ว โดยไม่อาจจะช่วยเธอได้ คราวนี้เป็นหนูเทียนไข ตัวแทนของกรองแก้ว เขาก็จะไม่ทนอีกต่อไป ผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะเท่าที่ผมทราบมานะครับ คุณบารมีเองก็ท้องก่อนแต่งไม่ใช่หรือไงครับ อีกทั้งยังแต่งงานทันที หลังจากคุณกรองแก้ว อดีตภรรยาคุณชุติพลเสียชีวิตไม่ใช่หรือไงครับ แสดงว่าตอนนั้นพวกคุณก็แอบคบชู้กันใช่ไหมล่ะ เมื่อได้ยินมาถึงตรงนี้ ประเด็นเรื่องท้องไม่ท้องของเทียนไขปัดตกไปทันควัน เหลือแค่ข่าวข่าวของชุติพลกับปารมี นี่แก ปารมีเถียงไม่ได้ เพราะมันคือเรื่องจริง หากนักข่าวอยากขุดก็ไม่ยาก ยังไม่ออกไปจากงานนี้หรอคะ หรือจะรอให้สาวไส้ไปมากกว่านี้ เป็นผู้จีบที่เลือกไม่ทน ยิ่งเห็นใบหน้าของหนูเทียน มีน้ำตาออกมานั้น ก็ยิ่งอยากจะสาดหน้าปรามีด้วยโคลน ชายหนุ่มยกมือขึ้น เช็ดน้ำตาให้กับเจ้าสาว แล้วช่างภาพก็ถ่ายช็อตประทับใจไว้อีกหลายช็อต เรียกได้ว่าเป็นงานหมั้นที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่น แม้ว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอยู่บ้างก็ตาม ข่าวเรื่องปารมีและสามี อยากชุบมือเปิบเรื่องสินสอด จนไปอาละวาดที่งาน แล้วก็ตามมาด้วยข่าวข่าวก่อนแต่งทำให้ทั้งคู่นั้นนิ่งเงียบ ไม่กล้าออกไปงานที่ไหน เจ็บใจนางเทียนนัก ปารมีปาโทรศัพท์ไปกับโซฟา ไม่อยากดูข่าวของตัวเอง ทั้งสามีก็กำลังทำธุรกิจ กลัวจะกระทบ จึงไม่ออกมาสัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้น